ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทางช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้ ช่างศักดิ์จะพามาวัดนะครับแชสซี นะครับของ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Highlander 4 ประตูตัวสูงนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามบางคนก็ทักมาสอบถามว่าอยากจะรู้ นะครับ ช่วง มุมทะแยงอยากจะรู้ช่องแต่ละช่องของแชสซีนะครับว่าระยะมันเท่าไหร่ อันนี้เป็น งานแชสซีเดิมนะครับ เป็นแชสซีเดิม แล้วก็มาเปลี่ยนคานปะผูเฉยๆอ่ะช่างเพชรตามมา เดี๋ยวไล่จากด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ จะวัดมุมทะแยงของกระบะให้ดูก่อน นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องเช็คระดับให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เนี่ย ผมเช็คระดับเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวจะวัดจากรูนี้นะครับ อันนี้เป็น4ประตู นะครับ จากรูนี้เลยเกี่ยว แล้วก็ดึงมาด้านหลังนะครับรถคันนี้นะครับ เดิมนะครับ ไม่มีปัญหาทางด้านแชสซี นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงเอาตรงไหนดี เอาตรงขอบรูนะครับนี่ด้านหลังก็ได้162เซนติเมตรนะครับ จากตรงโน้นมา162เซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้ เกี่ยวจากที่เดิมนะครับสองฝั่งก็จะต้องเกี่ยวจากจุดเดิม นะครับ ดึงมาฝั่งนี้ นะครับ อันนี้162นะครับเห็นไหมครับ162เซนติเมตรนะครับ เท่ากัน นะครับอ่ะช่องนี้เท่ากัน เดี๋ยวมาดูช่องนี้นะครับ ช่องนี้เราจะวัด วัดตรงนี้ก็ได้นี่ วัดจากรูนี้นะครับนี่แล้วก็ดึงขึ้นมา หารูที่เราเกี่ยวเมื่อกี้นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ174ครึ่งนะครับริมนอกนะครับ170เอ้ย147ครึ่งนะครับ147ครึ่งโอเค เดี๋ยวตากล้องรอฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ จุดเดิมนะครับ ฝั่งขวาก็จะต้องวัดจุดเดิม นะครับ ฝั่งนี้147ครึ่ง เท่ากันนะครับนี่147ครึ่งริมนอกเท่ากันแชสซีเดิมจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูช่องนี้นะครับนี่ช่องนี้ก็วัดจากจุดนี้ขึ้นมา หาจุดนี้เลย หาจุดนี้ก็157ครึ่งนะครับกล้องเห็นไหม กล้องซูมหน่อยนี่157ครึ่งนะครับ157ครึ่งโอเค มาตรงนี้นะครับ เพื่องานจะได้ชัดเจนนะครับมาฝั่งนี้เกี่ยวเหมือนเดิม นะครับกล้องมานะครับ157นะครับจุด7เกินครึ่งมา2มิลไม่เป็นไร นะครับเป็นครึ่งมา2มิลจากนั้นเราก็วัดรูนี้ วัดรูนี้นะครับมาหารูนี้ นะครับก็เขียวลงไปเหมือนเดิมช่องนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็101ครึ่งนะครับนี่101ครึ่งริมนอกนะครับ101ครึ่งริมนอกชัดเจน นะครับมาฝั่งนี้ เดี๋ยวตากล้องเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อน สองฝั่งมันก็จะต้องเท่ากันขาดเหลือกันนิดหน่อยหลักมิลไม่เป็นไร นะครับ ฝั่งนี้101.7นะครับ101.7เกินมา2มิลไม่เป็นไรนะครับถือว่าโอเคอยู่ นี้ก็มาช่องนี้นะครับช่องนี้ สำคัญนะครับช่องนี้เนี่ยมันจะสำคัญกับ ล้อรถเดินหน้า ถอยหลัง นะครับ พูดง่ายมันก็สำคัญหมดแหละนะครับ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับเอา นะ เดี๋ยวพี่จับเองก็ได้เดี๋ยว เพชรมากล้องมาฝั่งนี้นะครับ81นะครับ81ริมนอกนะครับ81เซนติเมตรริมนอกนะครับนี่ริมนอกริมนอกตรงนี้นะครับ81เซนติเมตรนะครับ กลับมาฝั่งนี้ตากล้องรออยู่ตรงนั้นแหละ นี่ไปนี่เลยเดี๋ยวนี้ฝั่งนี้มันเกี่ยวยาก ปึ๊บ ตลับเมตรห้ามงอนะครับตลับเมตรห้ามงอ นี่ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย81เซนนะครับ81เซน นะครับ81เซนกล้องซูมเห็นไหม ต้องเอาให้ชัดเจน นะครับนี่81เซนติเมตรนะครับริมตรงนี้นะครับนี่ผมจะกะเอาตรงนี้นะมันจะลงขอบขาดเหลือกันนิดหน่อยไม่เป็นไรหลักมิล นะครับ แล้วก็ด้านหัวนะครับ ด้านหัวจากรูนี้ เอาตรงไหนเอาตรงนี้เลย ทีนี้ก็87เซนครึ่งนะครับนี่87เซนครึ่ง87เซนครึ่ง มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็87เซนครึ่งนะครับนี่เห็นไหมตรงที่ผมขีดไว้นี่ กล้องหมุนเอาเนี่ย87เซนครึ่ง ทีนี้ระยะ ความห่างนะครับของ เบ้าหัวโชคนะครับเบ้าหัวโชคเอาตรงนี้เลยนี่เบ้าหัวโชคซ้ายขวา เบ้าหัวโชคซ้ายขวาเท่าไหร่75เซนนะครับจากนี่มานี่75เซนติเมตรกล้องซูมเลยเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็น FC จะไม่เห็น75นะครับ แล้วก็ระยะยางแท่นเครื่องนะครับนี่หลายๆท่านชอบสอบถามตรงนี้ ระยะของยางแท่นเครื่องเท่าไหร่ครับช่างศักดิ์นะครับ อยู่ที่60เซนติเมตรนะครับขอบริมนะครับนี่60เซนติเมตรนะครับนี่60ขอบนี้นะครับนี่60เซนติเมตร ด้านหลัง นะครับ60เซนติเมตรเหมือนกันนะครับมันก็จะต้องเท่ากันนะครับนี่เห็นไหม60เซนติเมตร ระยะความกว้างของแชสซีนะครับก็ชนแบบนี้เลย ชนขอบนะครับนี่ชนขอบแบบนี้ อยู่ที่68นะครับ68เซนนะครับ68เซนติเมตรนะครับชนพอดี นะครับตรงนี้ นะครับ เนี่ยตรงนี้มันก็จะต้องเท่ากันนะครับนี่68เซน นะครับนี่68เซนติเมตร นะครับ แล้วก็มุมทะแยงตรงนี้ สิ่งสำคัญนะครับวัดมุมทะแยงล้อหน้า ล้อเดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากันนี่วัดตรงนี้จะเกี่ยวตรงนี้หรือจะเกี่ยวตรงนี้ก็ได้ เกี่ยวน็อตเบอร์14เนี่ยนะครับนี่น็อตเบอร์14เกี่ยวตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาหาขอบด้านบน นะครับ เอาเท่าไหร่ถ้าด้านในเลยก็70เซนนะครับ70เซน นะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ นะครับ70เซนนะครับด้านในเนี่ยเห็นไหม70เซนนะครับด้านใน70เซนติเมตรนะครับ นี่ตรงนี้สำคัญมากถ้าตรงนี้ไม่เท่ากันต้องดันให้มันเท่ากันไม่นั้น ล้อรถจะเดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากัน นะครับด้านหลัง มุมทะแยงตรงนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกัน ด้านหลังก็เกี่ยวตรงนี้เลย หูน็อตลูกเบี้ยวเอากล้องมาฝั่งนี้ก่อน บางคนบอก แล้วคานหน้าจะไปเกี่ยวตรงไหนมันไม่มีรูเกี่ยวนี่เกี่ยวเข้าตรงนี้ นี่ตากล้อง เนี่ยเกี่ยวเข้ารูลูกเบี้ยวเลยปึ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาด้านบน นะครับอยู่ที่69นะเอาขอบสันนี้69เซน นะครับ69เซนเอากล้องอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็วัดมาฝั่งนี้นะครับ ขึ้นมา นี่69เซน เห็นไหม นี่จะจับไว้ให้นี่เห็นไหมจะอยู่ที่69เซน นะครับทีนี้ ตั้งลูกเบี้ยวทั้ง4ตัวไว้ตรงกลางนะครับเวลาประกอบรถเสร็จ นะครับก็วัดล้อ วัดตรงไหน ผมจะวัดปีกนกนะครับเดี๋ยวจะวัดปีกนกให้ดู ปีกนกนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวตรงหัวโช้คนะครับนี่ จะเกี่ยวเข้าไปตรงหัวหูยึดโช้คเลย นี่ แล้วก็ดึงตากล้องถอยหลังก่อนเดี๋ยวพี่จะดึง ดึง ดึง ดึงตึงๆมาจุดยึด นะครับตัวนี้จะเป็นฐานยึดหูแหนบด้านหน้า เอารูตรงนี้ก็ได้นะครับเอารูตรงนี้ หรือจะเอาขอบตรงนี้ก็ได้ เอารูหรือเอาขอบดีเอาขอบก็ได้อะ235ครึ่งนะครับนี่235ครึ่งดึงจากหูยึดโช้คข้างล่าง235ครึ่ง มาฝั่งโน้น มันจะต้องเท่ากันนะครับขาดเหลือกัน นิดหน่อยหลักมิลไม่เป็นไรมิล2มิลแต่ถ้าเป็น1เซนเนี่ยต้องดัน อันนี้ก็จุดเดิมนะครับหูยึด นะครับหูยึดโช้คด้านหน้านะครับแล้วก็ดึงมาด้านหลัง นะครับ ฝั่งนี้234.7เห็นไหมกล้องเห็นเนาะ น่าจะเห็นแหละ 234.7นะครับคาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับ ทีนี้มุมทะแยงหัวโช้คเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ มุมทะแยงหัวโช้คเอาตรงไหนดีก็เอาจุดนี้ก็ได้ จุดนี้หรือจุดไหนก็ได้ถ้ารถมันเท่ากันทุกอย่างมันก็ต้องเท่ากัน เนี่ยดึงมาตรงนี้นะ <coughs> เอาน็อตตัวนี้เลย นี่ตรงกลางเลยเท่าไหร่121เซนติเมตร ต้องรอมันซูมเลยนะ121เซนติเมตรนะครับนี่121เซนติเมตรมาฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็วัดรูเดิมฝั่งนี้มันมีทุกช่อง อ้าว อันนี้ก็121เซนติเมตรตากล้องมาดู มาฝั่งนี้กล้อง ไม่ว่ามาฝั่งนี้เอานี้ก็ได้นี่ เห็นไหม121เซนติเมตรเท่ากัน นะครับ มีตรงไหนอีก มี ไม่น่ามีแล้วนะ เพราะว่าหลักๆก็การวัดมุมทะแยงต่างๆก็จะประมาณนี้ นะครับระยะของ ลูกยางกันกระแทกก็จะต้องเท่ากัน นะครับลูกยางกันกระแทกก็จะต้องเท่ากันนะครับแต่ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินว่าพื้นดินมีสูงมีต่ำ หรือไม่ นะครับแล้วก็เวลาเราดัดแชสซี หน้าแชสซีเนี่ยมันก็จะต้องตั้งตรง นะครับตั้งตรงรุ่นนี้เนี่ยเวลาเราประกอบเสร็จวางเครื่องวางหัวเก๋งลงล้อจะต้องหุบบนนิดนึงนิดเดียวอย่าเยอะ นะครับเพื่อที่จะตั้งด้านล่างเข้า แค่นั้นเอง นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับหวังว่า เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับการวัดมุมทะแยงของรถเดิมๆนะครับแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นช่างก็วัดตามนี้ได้เลย อย่าลืมเช็คระดับ ให้มันได้ก่อนระดับด้านท้าย ต้องเสมอกันตรงกลางใช้3ขาตั้ง นะครับตรงกลางใช้3ขาตั้งน้ำหนัก balance มันจะได้เท่ากันจะรื้อหรือไม่รื้อก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่การทำงาน จะรื้อหรือไม่รื้อก็ไม่เป็นไร นะพอรถมันได้แบบนี้ทุกอย่าง นะครับประกอบเข้าเรียบร้อย นะครับรถเนี่ยมันก็จะต้อง ตั้งตรง ไม่ต่ำไม่สูง นะครับแน่นอนนะครับถ้าฝั่งนี้ต่ำลงแสดงว่าแชสซีสูง ถ้าฝั่งนี้สูงขึ้นแสดงว่าแชสซีต่ำเพราะว่าถ้าลักษณะของแชสซีเนี่ยถ้ามันสูงขึ้นใช่ไหม สูงขึ้นปุ๊บเวลารถรับน้ำหนักปุ๊บมันจะเอียงลงไปเลย นะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอ่ะ อย่าลืม มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ช่างศักดิ์ ชาแนลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากช่องของช่างเพชรหรือวิจัยด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะอย่าลืม FC เข้าไปให้กำลังใจช่างเพชรนะครับ ทั้ง บ้านฟ้าบ้านตอตอแล้วก็ บ้าน แดง YouTube นะครับ เข้าไปให้กำลังใจช่างเพชรด้วยอ่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ FC สำหรับช่างรุ่นใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ช่างศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ